นีโม่ จิรัฐน์หล่อสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละร้อยรอบ ล่าสุดหนุ่มนีโม่ จิรัฐน์นักแข่งรถชื่อดังได้โพสต์ภาพล่าสุดลงไอจีส่วนตัวขณะไปเที่ยวต่างประเทศที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยต้องบอกเลยว่างานนี้ดูหล่อเท่อย่างมาก ราวกับเทพบุตรยังไงอย่างนั้น แถมความขาวออร่ารวมกับหุ่นดีแบบสุดๆของหนุ่มนีโม่ยิ่งทำเอางานนี้แฟนคลับกรี๊ดกราดกันกระจาย ถึงขั้นบอกว่าเหมือนอาบน้ำวันละร้อยรอบเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหนุ่มนีโม่ได้ระบุข้อความประกอบเซตภาพนี้เป็นอิโมจิรูปหัวใจสีแดง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าแฟนคลับมากมายก็ยังมาคอมเมนต์อีกว่า เท่มากคิดถึง รอรถรับผู้เบสคำสิงค่ะ โสดแบบมีสไตล์ Take care of yourself นะคะ วาสนาฉันได้ไหมล่ะคนนี้ Love หล่อและอีกมากมายนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าหนุ่มนีโม่จิรัฐน์เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่อนาคตไกลอย่างแน่นอน ทั้งทางด้านของอาชีพ ด้านการแข่งรถของหนุ่มนีโม่ก็อนาคตไกลแบบสุดๆ แถมหน้าตาหล่อขนาดนี้ยังไงยังไง ก็ต้องมีคนชวนเข้าวงการอย่างแน่นอนค่ะ แต่ตอนนี้คงอยากโฟกัส ด้านการใช้ชีวิตและการทำงานของตัวเองไปก่อน เพราะแค่นี้หนุ่มนีโม่เขาก็ดูหล่อเท่และรวยจนไม่รู้จะรวยขนาดไหนแล้วนั่นเอง ถึงขั้นมีรถหรูเป็นของตัวเองตั้งแต่ยังไม่อายุ สิบแปด นั่นเองค่ะ แบบนี้แหละค่ะ ที่เขาเรียกว่าหนุ่ม perfect ตัวจริง ยังไงยังไงแฟนคลับก็รอ ชมหนุ่มนีโม่ขึ้นรถของสาวเบสรักวนีคำสิงห์ในรายการรถรับผู้อยู่นะคะ อยากรู้ว่าหนุ่มคนนี้เขาจะพูดเก่ง และถูกสาวเบสแอลจะเขินขนาดไหนกันเชียว ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และนีโม่จิรัฐน์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ